รู้จักความรักก็เมื่อได้รู้จักเธอ รู้จักความรักก็เมื่อฉันได้รักเธอ
เพลงความหมายดีๆอีกเพลงหนึ่งนะคะ เป็นงานจากไผ่พงศธรค่ะรู้จักความรักเมื่อรู้จักเธอที่คุณอำนวยปทุมแนะนำเอาไว้แล้วก็รวมทั้งพี่นีราชบุรีด้วยนะคะขอเพลงหนุ่มนปขเสียงของไผ่มาเช่นกันขอรวบยอดเป็นเพลงเดียวกันเลยก็แล้วกันค่ะส่วนก่อนหน้านี้นะคะคืองานจากพี่เป้าสยสยนะคะกับเพลงถึงเธอผู้เป็นดวงใจแล้วก็รวมทั้งฝันว่าได้เมื่อบ้านงานจากเอกพลมนตรการด้วยค่ะ
มาฟังเพลงให้เพลินเพลินใจ ลูกทุ่งไทยไทยใครใครก็ชื่นชม สำเนียงภาษาเอกลักษณ์น่านิยมเออ เอยรวมจะลงลูกทุ่งไทย ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
สี่เพลงในช่วงของลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะโอ้โหวันนี้คนทักทายกันเข้ามาเยอะแยะจริงๆเลยนะเนี่ยมีกลอนมาด้วยนะคะแต่กลอนก็เป็นคำเมืองนะคุณหนุ่มน้อยเมืองปทุมนี่คนทางภาคเหนือหรือเปล่าคะเห็นบอกว่าอยู่เมืองปทุมแต่กลอนอู้เมืองได้ด้วยนะฝันของอ้ายมีเธอซับเหงื่อให้เป็นแหงใจฮื้อสู้สู่ความฝันบ่ได้โทรเพียงแต่แค่สั่งการเพราะตังวันอ้ายพอรอสายใจสั่งมาถูกไหม <laughs> กินข้าวง่ายแล้วกาน้องเล็กคือฟังร่วมกันกู้คนเนอร์นะคะฟังร่วมกันทุกๆคนค่ะข้าวง่ายนี่ มื้ออะไรเอ่ยมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงคะข้าวเช้าทานแล้วมื้อเที่ยงยังนะคะ จากน้องสมทรงด้วยค่ะเซฮัลโหลพี่เล็กมาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยใครๆจะมาว่าหนูเตี้ยเหมือนหลักกิโลไม่ได้แล้วเพราะเมื่อวันอาทิตย์หนูไปเที่ยวหัวหินเขามีหลักกิโลสูงกว่ารถบรรทุกอีกค่ะ <laughs> ปลาบปลื้มใจมากใช่ไหมคะหลักกิโลสูงกว่ารถบรรทุกเนี่ยจากป้าแขกประจีนบุรีด้วยนะคะคำเตือนของแม่ค่ะก้านดินนะคะตัวไกลใจเหงาเข้ามาแล้วก็แอนแอดกทมด้วยสุขสันต์วันเกิดป่าช้างโอเรียกป่าเลยนะขอให้สปอนเซอร์เข้ามามากๆนะคะแล้วก็ข้อความนี้สวัสดีสายๆบอกฟังอยู่ทุกวันมีข้อความจากคุณลำเพยแม่สอดด้วยนะคะบอกฝนตกทุกวันเลยไม่เห็นแสงแดดมาเดือนกว่าแล้วเนี่ยโอ้ยจริงเหรอ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะฝากเพลงกล่อมลูกให้กับป้าเติบด้วยนะคะส่วนแม่แพรก็สุขสันต์วันเกิดคุณช้างเหมือนกันบอกว่าสุขภาพแข็งแรงกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะขอเพลงทำใจไม่ได้เข้ามาด้วยค่ะพี่เล็กจ๋ารักแท้ในคืนหลอกลวง <laughs> เขาชื่อรักแท้ในคืนหลอกลวงนะ ตะวันนี้หนอนผีเสื้อมันไม่รักหนอนแมงกะบี้นอนน่าเอ็นดูมันแต้แต่อ๋อขอเพลงเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ขอให้คุณช้างมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเน้อนะคะขอบคุณเจ้าเข้ามาด้วยพี่เรไรค่ะมอบเพลงแด่แม่ฝากให้แม่ที่หนองบัวลำพูด้วยบอกรักแม่ทุกวันเลยนะคะสวัสดีพี่เล็กลพบุรีฝนตกอากาศแบบว่าง่วงนอนมากเลยขอเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายแล้วก็ฝนตกเมื่อคืนยังไม่ส่างซาน่าจะไปตกที่กาฬสินธุ์นะเห็นใจเพราะคนไทยด้วยจากช่างจันทรนครบึงกาฬนะคะขอเพลงถึงเธอผู้เป็นดวงใจให้คุณผู้หญิงชื่อโอได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วอยากให้อากาศท่าม่วงเย็นสบายแบบนี้ตลอดไปจังจากน้องนาท่าม่วงค่ะจากน้องใบเฟิร์นนครนายกด้วยนะที่บอกว่าเออ say hello ไม่ทัน <laughs> ขอเป็นน้องสาวของพี่ทุเรียนชัยภูมิด้วยเป็นลูกสาวของแม่แพรกับแม่เติบด้วยคนนะแล้วก็ขอเพลงน้ำตาน้องเพนเข้ามาด้วยนะคะจากน้องใบเฟิร์นนครนายกค่ะพี่เล็กคะขอเพลงกล่อมลูกของกาญจนาด้วยมอบให้กับแม่และลูกทุกคนไม่ได้ลงชื่อไว้นะพี่เล็กตอนนี้ปราจีนบุรีไม่มีแดดเลยฝนตกปรอยๆอากาศเย็นสบายยิ่งฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กยิ่งอยากนอนมากๆเลยขอเพลงกล่อมของกาญจนามาสิริมาเช่นกันนะคะจากน้องโจ้ปราจีนบุรีค่ะ
ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจให้กันจนเต็ม
นอนนอนนอนเสียเถิดลูกนอน นอนนอนนอนลูกนอนจะกล่อมให้นอน ดวงเอ๋ยดวงใจแม่ช่างงามแท้ยามแม่เชยชมยามลูกร้องหิวนมแม่ให้นมสมอุราถึงแม้แม่จะเหนื่อยยากถึงแม้แม่จะเหนื่อยยากจะลำบากยากหนักหนา ขอเพียงควันชีวาโอ้แก้วตาสุขสบาย ลูกเอ๋ยลูกของแม่อย่างอแงเดียวแม่จะไกว หลับเถิดหลับให้สบายแม่จะไกวให้ลูกนอนลูกน้อยเจ้านอนไม่หลับแม่ก็ขับเป็นเพลงสอนกล่อม กน้อยให้นอนอย่าอาวรณ์เลยลูกยา แม่เลี้ยงจนเติบใหญ่ไปทางไหนเป็นห่วงหนักหนา แสนห่วงดังดวงชีวาตั้งใจว่าให้เล่าเรียนภาคเพียรเล่าเรียนจนจบอายุครบไม่แปรเปลี่ยนพอจบจากการเรียนจงภาคเพียรบวชทดแทน เห็นลูกห่มผ้าไตรแม่ดีใจอย่างสุดแสนเมื่อลูกบวชทดแทนรักฟังแน่นแทนพระคุณแม่ดีใจเสียยิ่งนักถึงเหนื่อยยากก็อบอุ่นเมื่อลูกบวชแทนคุณแม่การุณพ้นบุญเอ่ย เห็นลูกห่มผ้าไตรแม่ดีใจอย่างสุดแสนเมื่อลูกบวชทดแทนรักฟังแน่นแทนพระคุณแม่ดีใจเสียยิ่งนักถึงเหนื่อยยากก็อบอุ่นเมื่อลูกบวชแทนคุณแม่การุณพ้นบุญเอ่ย นอนนอนนอนเสียเถิดลูกนอน นอนนอนนอนลูกนอนจะกล่อมให้นอน
เพลงนี้ชื่อสั้นๆว่ากล่อมนะคะเป็นงานจากกาญจนามาศิรินะคะจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับเพลงกล่อมให้ลูกนอนนั่นแหละแต่ว่าในเนื้อหาของเพลงกล่อมเพลงนี้เนี่ยก็จะได้ความหมายด้วยนะคะว่าคุณแม่ทุกคนหวังที่จะให้ลูกชายได้บวชเพราะว่ามีความเชื่อกันสืบเนื่องต่อกันมานะคะว่านั่นก็คือการทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์แล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อลูกบวชเนี่ยก็จะได้เล่าเรียนได้ศึกษานะคะเรื่องของธรรมะด้วยก็จะทำให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีพอศึกมาแล้วก็จะเป็นบัณฑิตก็ถึงได้เรียกกันว่าทิศโน้นทิศนี้นั่นเองนะคะวันนี้มีหลายคนถามถึงเพลงนี้เอาไว้ในช่วงเติมใจให้กันค่ะ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็
และอย่าลืมนะคะประเด็นของเติมใจให้กันในสัปดาห์นี้ค่ะคืนวันอาทิตย์ที่สิบสองสิงหาคมตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดีเลยนะคะเราตั้งประเด็นเอาไว้ต้อนรับวันแม่รักยิ่งใหญ่จากหัวใจแม่ค่ะเพราะความรักของแม่เนี่ยคือรักแท้คือความผูกพันเป็นความอบอุ่นลูกสัมผัสได้นะคะและรักของแม่ก็ยังมอบให้ลูกแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นยังไงจะมีอาการครบสามสิบสองไหมเมื่อโตขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงแม่ให้ความรักแก่ลูกตลอดลมหายใจของแม่เลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนค่ะทั้งผู้ที่อยู่ในสถานภาพของคนที่เป็นแม่แล้วก็รวมถึงคนที่เป็นลูกด้วยนะคะพูดคุยทักทายแสดงความเห็นกันได้นะคะในช่วงทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มกับสองดีเจพี่เล็กขวัญตาแล้วก็ดีเจหน่องวิชัยเช่นเดิมใครจะฝากข้อความเสียงเอาไว้ล่วงหน้าก็ได้ค่ะดอกจันสี่เก้าสี่สองสี่แปดโทรออกกดหนึ่งเพื่อฝากเสียงจบแล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปิดท้ายด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากกันไว้ค่ะกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสถาบันมะเร็งแห่งชาติและโรงพยาบาลมะเร็งภูมิภาคค่ะร่วมจัดโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเข้าร่วมการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระเพื่อค้นหามะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักระยะเริ่มต้นณสถาบันมะเร็งแห่งชาติและโรงพยาบาลมะเร็งภูมิภาคศูนย์มะเร็งเดิมทุกแห่งทั่วประเทศนะคะตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมไปจนถึงสิบสองสิงหาคมนี้ค่ะช่วงนี้นะคะเราไปฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับหลังคากันดีกว่าบ้านใครหลังคารั่วผุเป็นสนิมกำลังจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ฟังสกู๊ปนี้ค่ะคุณจะได้ข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์ในการเลือกซื้อหลังคาครั้งต่อไปกับสกู๊ปรอบรู้เรื่องหลังคากับมิสเตอร์เคลูฟนะคะเคลูฟอลูมิเนียมชีทใช้ทำหลังคารีดลอนใช้แล้วหลังคาไม่ผุไม่รั่วไม่เป็นสนิมเย็นกว่าหลังคาทุกชนิดเบาทนทานต้านสนิมชัวร์ค่ะผ่านการทดสอบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ผู้ผลิตหลังคารีดลอนใกล้บ้านคุณ
รอบรู้เรื่องหลังคากับมิสเตอร์เครูฟ โดยเคลูฟอลูมิเนียมชีททำหลังคารีดลอน เย็น เบา ทนทาน ต้านสนิม